อืม หยุดนะเฟ้ย ไม่รู้เลยมันพูดว่าอะไรแต่บอกไว้ก่อน <laughs> เฮ้ยใครอ่ะ อุ้ยอุ้ย เกิน เกินไปแล้วพ่อหนุ่ม เกินไปแล้วนี่มามา มาเลยครับเฮ้ยอะไรล่ะครับไม่โดน เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า นี่เนี่ยเสยไปทีเสยไปที เอาว่ะ มาเลยมาเลย หลบ เฮ้ยอะไรบัฟ เดี๋ยวเดี๋ยว ใจคอจะตำอย่างเดียวเลยใช่ไหมใจคอจะตำอย่างเดียวเลยใช่ไหมเฮ้ยอะไรล่ะครับ เฮ้ยโหไม่ไหวไม่ไหวแล้วใช่ไหม ไม่ไหวแล้วใช่ไหมต้องสู้ให้ได้ใช่ไหม นี่แน่ มันคือพวกไหนเนี่ยถ้าใช้พลังไบฟอสคือต้องเป็นพวกแอสการ์ดอย่างแน่นอน นี่แน่แอสการ์ดจะแอสโฮยก่อน